เฮ้ยพี่ฝนวันใหม่แล้วว่ะเราก็เปลี่ยนชุดกันแล้วนี่นะ
ใช่ชุดนั้นนะเหม็นเหม็นเลยเอาชุดนี้มาใส่เป็นไงบ้างอ่ะสวยไหมอ่ะ
<laughs>
<laughs>
โอเคค่อยเหมือนคนปกติเหมือนเดิมหน่อย
เฮ้ยว่าไปนะพี่เอกที่นี่เขาก็แบบ ดูเรื่อยๆดีนะน่าอยู่ดีอ่ะ
พี่เอกว่าอยู่แล้วมันจะลำบากอะดิปีศาจเต็มไปหมดเลยอะ
แต่บ้านเขาก็น่าอยู่ร่มรื่นดีนะพี่ฝนอยากอยู่ที่นี่อะดูดิเขาทำการเกษตรด้วยอะดูดิเห็นปะ
แต่ว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราอดตายแน่ๆเลยอะ
แล้วเราขอกินของเขามั่งไม่ได้หรอ
มันก็คงขอได้แหละแต่ว่าเราอะไปทำเองดีกว่าพี่ฝน
แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนหิวแล้วนะแล้วดูเหมือนว่าเขาจะห่วงด้วยนะเนี่ย
นี่ตามพี่เอกมาตามพี่เอกมา
ดูดิเขาหิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ตามพี่เอกมาเร็ว
ไปไหนอ่ะ
คือเมื่อวานอะตอนที่สู้กับซอมบี้อยู่อะเดี๋ยว
มีอะไรหรอ
เฮ้ย ผิดหลังผิดหลังไปหลังอื่นไปหลังอื่น
อะไรหรอ
เฮ้ยเขาห่วงเขาห่วง
ทำไมอ่ะ เขาไม่ให้เราเข้าบ้านอ่ะ
นี่ตามพี่เอกมาทางนี้ทางนี้
ทางไหน
นี่ทางนี้ดิ
กำลังตามไปนี่ไง
นี่พี่เอกจำได้
มันมีอะไร
หลังริมนี้หลังริมนี้
ริมไหน
เนี่ยน่าจะในนี้แหละเดี๋ยวพี่เอกขอเข้าไปดูก่อนนะ
ในเนี้ยเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีอะไรอ่ะ
มีหีบอยู่เดี๋ยว
หีบอะไรพี่เอก
เราพกไอ้นี่ไปกินคนละอันแล้วกันพี่เอกเอาขนมปังมานะ
ไหนไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มีพี่ฝนนะ
อ๋อนี่ไง
นั่นแหละเอาขนมปังมา
โอ้ เออดีดีดีแล้วเอาอะไรไปอีกอ่ะ
เอาแค่นั้นละพอละเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
เอาต้นไม้ไปปลูกด้วยดีกว่าเห็นมีเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย โอเค
<laughs> เหลือไว้ให้เขามั่งก็ได้ นี่เราเอาเนื้อเน่าคืนให้เจ้าแทนนะ
ได้ แล้วไงต่ออ่ะ
พี่ฝนพี่เอกว่าเราออกจากที่นี่กันดีกว่าพี่ฝนเอาเนื้อซอมบี้มาทำไมทิ้งไปดิ
ทิ้งไปเหรอ
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้เขาไปกันแล้วกันนะ
อืมรองเท้าไม่ใส่แล้วใช่ไหมจะใส่ถุงเท้าสายรุ้งเงี้ย
ได้ละ ใช่ใช่พี่ฝนจะใส่อันนี้แหละเป็นพี่ฝนที่สุดแล้วอันเนี้ยดูดิสวยไหม
อืม อ่ะ
ไปพวกเรา
ไป เราไปทางไหนกันดีอะไปทางขวาหรือว่าไปทางซ้ายดีพี่ฝนเลือกมาสักทางนี้
พี่ฝนคิดว่าถ้าจะให้เราไปอ่ะ พี่ฝนอยากลองไปดูฝั่งที่มันมีภูเขาอ่ะฝั่งเนี้ย
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ใช่เพราะเมื่อวานอ่ะมันมีแต่แบบน้องแมวน้องหมามากันเต็มเลยอ่ะอยากรู้ว่าข้างในภูเขาหรือบนภูเขาเอามีอะไรหรือเปล่าอ่ะดิ
งั้นก็ไปกันดีกว่าไปทางไหนดีอะ
ก็ต้องกระโดดขึ้นไปไงเนี่ยเมื่อวานน้องแมวมาทางนี้อ่ะ
พี่เอกว่า เฮ้ยพี่ฝนโหมีมรกตอยู่แถวนี้ด้วยแต่ว่าเราขุดไม่ได้เลยเห็นไหม
ว่าแต่เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงแมวพี่ฝนยังอยู่เลย
โอ้ยเจ้าแมวตัวนั้นมันเอาของพี่เอกไปแล้วอะดิ
แมวตัวนี้เชื่องมากเลยอ่ะ
เราไปทางไหนกันดีเนี่ย
เชื่องจริงๆ
มายังมายัง
เดี๋ยวขอรูปแมวก่อนนั่งอยู่นี่นะเจ้าไม่ต้องตามฉันมานะถ้านายตามฉันมาแล้วก็นายจะต้องลำบากแน่นอนเลย เอาไงดี
มาเร็วตอนนี้พี่เอกขึ้นไปดูบนยอดเขาให้นะแป๊บหนึ่ง ว่าเราจะไปทางไหนกันดีโอ้โหสูงมากๆเลย
กำลังจะไปเหมือนกันรอเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกอุ้ย
มีอะไรหรอ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
กำลังไป กำลังกระโดดไปแล้วอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่บนยอดเลยขึ้นมาเร็ว
บนยอดเลยเหรอ
เฮ้ยพี่เอกเจอของดี
เจออะไรเหรอ
พี่เอกเจอโบราณสถานตรงนู้นแล้วก็มีต้นไม้กับมีภูเขาอยู่ตรงนู้นด้วย
เฮ้ย เออใช่ เฮ้ยเอาไงดีอ่ะพี่เอก
เออพี่เอกว่าเราไปตรงนู้นกันดีกว่านะนู้นน่ะ
ตรงไหนเหรอ
นั่นน่ะทางนั้นน่ะทางนั้นน่ะ
ฝั่งนั้นอะนะ
ใช่น่าจะดีกับพวกเรามากเลยนะ
ก็น่าสนใจดีนะ
โอ้ยพี่ฝน
แล้วอูจะลงยังไงอะเนี่ย
ทางนี้มันลงยากอ่ะ
ลงลำบากแน่นอนเลยอะ
นี่เรามาลงทางนี้ไหม
ลงทางนี้เหรอ
ใช่พี่เอกว่าลงทางนี้ได้ ตามมาตามมา
ลงทางนี้นะ
เฮ้ยตรงนี้มีปลาด้วย
อุ้ยพี่เอกพี่ฝนจะตกไหมเนี่ย
อุ้ย พี่เอกเผลอหล่นเดินดีๆอ่ะ
กำลังไปกำลังไปกำลังลงไปดีนะว่าเอาน้องแมวไว้ที่หมู่บ้านหลังนั้นน่ะคงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง
มาได้ยัง เดี๋ยวคงหาอะไรกินได้แหละทางนี้ดิ
เฮ้ยพี่เอกต้องรีบไปหรือเปล่า
เดี๋ยวกลางคืนในตัวพวกนั้นมาอีก
เฮ้ยกระต่ายกระต่าย กระต่ายอะ
โอ้โห พี่ฝน
ฮะ
ไปสนใจอะไรกับกระต่าย
แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่อยู่ข้างหลังพี่ฝนมาดูอะไรนี่ดิอันนี้น่าสนใจมากกว่าเดินมาตรงพี่เอกนี่เดียว
ดูอะไรหรอ อะไรหรอ
มานี่มานี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอะมันลอยได้หรอ
เออนี่ไงมันลอยได้ <laughs> น่าสงสัย
ทำไมมันลอยได้อะ
เออทำไมมันลอยได้ก็ไม่รู้
เฮ้ย
แปลกมากเลยอ่ะมีบล็อกลอยอยู่กลางอากาศได้ไงก็ไม่รู้
มันต้องมีพลังงานบางอย่างแถวๆนี้แน่นอนเลยอะพี่เอก
พี่เอกว่าเกมนี้หลายอย่างพี่ฝนแย่แล้ว
อะไร
มันอันนี้มันพระอาทิตย์จะตกดิน
เอาแล้วทำไงดีอะ
มาเร็วมาเร็วรีบไปตรงนู้นเร็ว
ต้องรีบไปแล้วล่ะ
ใช่เราต้องไปตรงนู้นเราต้องรีบไปให้ถึงก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วอย่างนี้เราจะไปถึงหรอมันตกเร็วจังเลย
วิ่ง
โอ้ย แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนอะพี่เอก
นี่ข้างในมีโบราณสถานอยู่
ไหน
นี่ตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
ใช่แต่ว่าพี่เอกอยากได้ต้นไม้สักหน่อยนึงอะ
ต้นไม้เหรอเราจากที่ไหนอะ เฮ้ยนั่นไง
มีอยู่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย
นู่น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 
เร็ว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  เราต้องแบ่งกันไปตัดต้นไม้มาแล้วแหละ
เฮ้ยแล้วอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีเลยนะพี่เอก
มือ
มือเหรอมือล้วนๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอกเอาต้นข้างบนพี่ฝนเอาต้นข้างล่าง
ตายแล้ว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 
โอ้ยทำไมมันมืดเร็วจัง
โอ้ยมืดเร็วมากมืดเร็วมาก
โอ้ไม่น่าไปเล่นจับแมวอยู่เลย
เร็ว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  อุ้ยจะแย่แล้วเนี่ยจะแย่แล้วโอ้ยมืดแล้วพี่เอกถ้ามืดคราวนี้เราจะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ย
พี่เอกว่าเราจะไปหลบอยู่ในโบราณสถานก่อนนะ
มืดแล้วมืดแล้ว
ยังพอมีเวลาอยู่
ของกินก็ไม่มีอ่ะพี่เอก
พี่ฝนได้ไม้มาเยอะยัง
ได้มาแล้วอุ้ยมีหมูด้วยอ่ะตรงเนี้ย
เหรอ
มีหมูมีไก่มีอะไรพร้อมเลย
เราปล่อยเขาไว้ก่อนแล้วกัน
พี่เอกพี่ฝนได้ไม้มา5 บล็อกแล้วล่ะ
เราลงไปในโบราณสถานกันดีกว่า
มาเร็ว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 
มันอันตรายมากถ้าเราจะอยู่ตรงเนี้ย
มันจะมีตัวอะไรออกมาหรือเปล่าอะ
เฮ้ยก็ไม่รู้อ่ะ
มาแล้วเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมี creeper มี creeper พี่ฝน
อยู่ไหนอะ
พี่เอกอยู่นี่อ่ะเฮ้ยข้างล่างมี
ข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรก็ไม่รู้พี่เอกจะลงไปดูนะ
ลงไปเลยเหรอ
เอานะลงนะปึ๊บ
มีอะไรมั่งอะ
ไม่มี
ลงไปได้เลยเหรอ
น่าจะปลอดภัยอยู่ เอาละงั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะทำการคราฟของขึ้นมาก่อนนะ
ครับของอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ฝนโยนไปให้กันแล้วกัน
นี่ เดี๋ยวพี่เ
อ่ะเอาไปเลย เฮ้ยทำไมไฟไหม้อะ
อกเอาไฟแช็กมาด้วยดูดิ
เอาเหรอ
นี่ <laughs> เอาไฟแช็กมาด้วย
<laughs> เอามาตอนไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทำโต๊ะคราฟก่อนนะรอแป๊บนึง
โต๊ะคราฟเหรอ
แล้วเดี๋ยว เราก็ใช้ด้วยกันได้ไง
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ฝนโยนไม้ไปให้อ่ะ
เอาละพี่เอกทำโต๊ะคราฟเสร็จแล้วพี่ฝนเอาตรงไหนดีเอาเป็นตรงกลางเนี่ย
เอาไปเลย เอาไปเลย เอาเร็วๆเข้ามันมืดแล้ว
เฮ้ย มันดับอีกแล้วพี่เอกต้องจุดไฟไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีตัวอะไรเข้ามา นี่ ข้างนอกก็มีแต่ทรายนะอ๋อมันเชื่อมมาข้างนอกได้นี่ไงพี่ฝน
ไหน
นั่นไง
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้อย่าขุดอย่าขุด
ไหน
ถอยเข้ามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซอมบี้เหรอ
พี่ฝนถอยเข้ามา
ไหนซอมบี้ยังไม่เห็นเลย
นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ มาแล้วมาแล้วด้วย
มันมาแล้วเหรอ
เดินผ่านไปเนี่ยพี่ฝนมาดูดิ
เดินผ่านไปเหรอ นั่นไงเออเห็นแล้วนั่นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีไอ้เจ้ากระดูกด้วยอ่ะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยเบียดทำอะไรอ่ะ อ้า
ฟันมันฟันมัน
อ้า พี่ฝนติดไฟ
ถอยออกไป
อุ้ยเบียดมันจ้องไม่ฝนอย่างเดียวเลยอ่ะ
พี่เอกเข้ามาช่วยแล้ว
อุ้ยอุ้ยโห
พี่ฝนเอาทรายไปอุดตรงนั้นดีกว่าไป
อุดตรงไหนอ่ะ
อุดตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
อุดไปเลยนะ
อุดไปเลยเดี๋ยว
อุดแล้ว
พี่เอกอยากได้ก้อนหินน่ะมันไม่มีก้อนหินเราทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย
อุดแล้วปิดแล้ว ปิดทางเข้าแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลองขุดลงไปที่พื้นดูนะ
ขุดลงไปข้างล่างอะเหรอ
โหมันเป็นทรายทั้งนั้นเลย
แล้วมันเป็นทรายแล้วเราจะออกไปยังไงอะ
โหพี่ฝนมันเป็นทรายหมดเลย โหเอ้าเฮ้ย
อะไรอะแล้วเข้ามาได้ไงอะ
พี่เอกลืมจุดไฟ
เอ้าลืมจุดไฟแล้วมันเข้ามาได้ไงอะ
มันจะเกิดในที่มืด
เอาเหรอ งั้นเราก็ต้องจุดไฟแล้วอะแล้วไม้ไปไหนหมดอะพี่เอก
ไม่มีพี่เอกต้องเอาไม้
อือหือ
ต้องไปทำหินน่ะ
ได้แล้ว
พี่เอกไม่มีหิน ก่อนอื่น
เมื่อกี้ตรงหมู่บ้านอะเขามีหินเยอะแยะเลยนะ
จุดไฟก่อน เดี๋ยวพี่เอกจะลองเสี่ยงออกไปขุดหินนะ
เสี่ยงออกไปขุดหินเหรอจะไปคนเดียวเหรอ
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
เดี๋ยวพี่ฝนระวังหลังให้กันแล้วกัน
ฮึบ เดี๋ยวก่อนนะ
พี่เอกมีเจ้ากระดูกด้วยนะระวังให้ดีเต็มไปหมดเลยอะ
งั้นพี่ เอกต้องอ้อมมาตรงนี้เพราะว่าหินส่วนใหญ่อะมันอยู่แถวแถวนี้ อยู่ในดิน พี่ฝนตามมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวไม่ได้เอาโต๊ะคราฟมาด้วยเหรอ
ไม่ได้เอามา
งั้น เฮ้ยพี่เอกเจอหินแล้ว
เจอแล้วเหรอ
พี่เอกเจอหิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำโต๊ะคราฟมาใหม่ก็ได้
โอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย Creeper
พี่เอก
ไหนบอกระวังหลังอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนตายแล้วอ่ะ
พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่หมู่บ้านนะดิ
โอ้โหตายแล้วพี่เอกอยู่นี่คนเดียว
เดี๋ยวตามเข้าไปนะเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวขอเอา ขอดูหน่อยเพื่อนมีอะไรมั่งอะเพื่อนไม่เหลืออะไรแล้วอะ
โอ้
เฮ้ยนี่ไงเจอถ่านหินเพื่อนเราขอยืมหน่อย
โห โอ้ โหเยอะแยะหมดเดี๋ยวพี่เอกจะจุกไปทางนู้น
เดี๋ยวพี่ฝนเอาถ่านหินกับไม้ไปให้นะ
เดี๋ยวพี่เอกกำลังจะไปที่หมู่บ้าน
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ ไอ้เจ้าผีดิบมันเข้ามาอีกแล้วอะซอมบี้อะ
พี่เอกกำลังจะไปที่หมู่บ้านแป๊บนึง เราต้องออกจากหมู่บ้านแล้วโอ้โกเลมก็วิ่งไล่พี่เอกมาเผลอไปตีเขาทีนึง เราลงน้ำดีกว่าหุยฝั่งนี้ก็ creeper
โอ้ยเต็มไปหมดเลยอะ
เราต้องไปหานี่พี่ฝนต้องหาต้นไม้ให้ได้
ต้นไม้เราก็ต้องข้ามฝั่งตรงนั้นไปไง
ใช่หูอะไรกันโอ้โห น่ากลัวจัดแถวนี้
อยู่ไม่ได้หรอกเนี่ย
อาหารอุดมสมบูรณ์ก็จริงนะแต่มันน่ากลัวเกินไป จุดไฟจุดไฟ creeper
Creeper ก็เต็มแมงมุมก็มาไอ้เจ้ากระดูกก็มี
มันมาแล้วพี่ฝน
อะไรมาหรอ
มันมาแล้วลงมาลงมา
กำลังไป เฮ้ยนั่นไงมาแล้วแมงมุม
เดี๋ยว พี่เอกจะจุดไฟเป็นระยะระยะ
อุ้ย มาแล้วอ่ะแมงมุมมาแล้วอ่ะตามมาเลยอ่ะดูดิตามมาติดๆเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปที่ภูเขาสักลูกหนึ่งตรงนู้นเอาลูกไหนดี
โอ้ย
พี่ฝนเลือกมา
ลูกตรงกลางนั่นแหละตรงกลางตรงกลาง
เนี่ยนะ
ไปแล้วเว้ยเว้ยโอ้โหโอ้โหพี่เอกโอ้โหโอ้โหตามมา
มาทางนี้ดิ
เฮ้ยโดนอะไร
อ้าว วางผิด
เฮ้ยพี่เอกซอมบี้เพียบเลย
หู หู อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอกตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นไปอยู่ได้
ตรงไหน
นั่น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 มันมี อะไรนะหินเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีทรัพยากรอยู่เยอะแล้วก็มีซอมบี้นี่ อ่ะ ไปดีกว่า
เอาไป ข้างบนเนี่ยนะ
ใช่ใช่ข้างบนนี้น่าจะอยู่ได้
เฮ้ยมีถ่านหินด้วยพี่ฝน
ใช่แล้วใช่แล้วขึ้นไม่ได้
โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาเร็ว
ไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้น่าจะอยู่ได้
เฮ้ยเช้าพอดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นถ้ำพอดีพี่เอก
เช้าพอดีเลยไม่พี่จัดการซอมบี้ก่อน
โอ้น่ากลัวจัดเลยอ่ะ เฮ้ยมันจ้องหนูพี่ฝนอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันไล่ตามพี่ฝนมาตั้งแต่ข้างนอกอ่ะ
อือหือนี่อ๋อเออหือนี่
เรียบร้อย
หุย
เช้าพอดี
เช้าพอดี เฮ้ย โอ้ เอางี้
โอ้ เดี๋ยว
เราควรตั้งป้อมตรงนี้ก่อนดีไหมอะ
ได้เดี๋ยวพี่เอกจะทำโต๊ะคราฟให้ใหม่นะเมื่อกี้มันพัง
เดี๋ยวพี่ฝน ขุดไม้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝนก็
ตัดไม้ก่อน
ตัดไม้แล้วก็ขุดดินไปก่อนนะ เราเอาพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงมาตัดไม้แล้ว
พี่ฝนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราจะเอาบริเวณนี้เป็นจุดพักของเราใช่เปล่า
ใช่เอาไว้ก่อนเอาตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาค่อยขยับขยายใหม่
งั้น พี่เอกเอาลงตรงนี้นะ
ได้เลย
เฮ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเช้าแล้วต้องรีบ
ฮึบมาแล้วหล่นมาแล้ว เดี๋ยวปลูกต้นไม้ก่อน
นี่ ขวาน
ได้ขวานแล้วนะ
พี่ฝนระวังตรงนี้อ่ะมี creeper อยู่ระวังระวัง
ตรงไหนหรอ
นี่รูนี่รูนี่
รูไหน
อย่าไปล่อมันออกมา
รูไหน
รูนี้รูนี้ใช่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
รูนี้หรอ พี่ฝนจะปลูกต้นไม้
นั่นไงมันขึ้นมาแล้ว
เอามันขึ้นมาแล้วหรอ
ใช่พี่เอกจะดันมันลงไปใหม่ อันตรายแท้ตรงนี้ ปิดไว้ก่อนเสียดายเหล็กมาก
ทำไมมันขึ้นมาเยอะจังเลยอ่ะ
นี่ตายไปซะ
ต้องปิดไว้ก่อนดิ
เนี่ยพี่เอกกำลังจะปิดอยู่แต่ปิดไม่ได้ พี่ฝนจะขุดทำไมล่ะ
ก็เอาเหล็กมาก่อนไง
ไม่เอาอันนั้นขุดไม่ได้นะมันขวานออกมาออกมาออกมา
เอาไม่เอาเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วว่า
บุ้งเรียบร้อยอุตส่าห์อุดต้องนาน เฮ้ย
ได้อะไรมาบ้างอ่ะ
ได้มรกตกับเหล็กบางส่วนมา เอาละเดี๋ยวพี่เอกอุดตรงนี้ก่อน อันตรายมากนะขออุดไว้ก่อนนะทุกคน
มันไม่ค่อยมีต้นไม้เลยอ่ะแถวเนี้ย
เราปลูกเอาก็ได้ตอนนี้เราต้องเอาให้รอดก่อนตัวเราอะ เอ้ย พี่ฝนระวังเดินแล้วตกอะ
เออเมื่อกี้ตกลงไปแล้วก็นอนหลับไปตื่นหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เอกจะทำเตานะเพราะว่าพี่เอกไม่มีอาหารกิน เหลืออะไรกินได้บ้างเนี่ย
มันไม่ถึงแล้วเนี่ย
โอ้โหพี่เอกไม่มีอะไรกินอ่ะเดี๋ยวพี่เอกจะตายซะก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปหาปลาให้เอ้ยนี่ไงมีวัวเอาวัวไหม อุ้ยมันชนพี่ฝนน่ะ
<laughs>
ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยพี่ฝนได้เนื้อมาแล้วพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนไปทำไอ้นี่ให้ทำอาหารให้มีไม้มาแล้ว
นี่พี่เอกมีอันนี้ให้เอาถ่านไปเอาไม้มา
ใส่แล้วไปแล้วเรียบร้อย
นั่นมันหนัง <laughs> เอาเนื้อสิเอาหนังใส่
อะไรเนี่ย
<laughs> เอาเนื้อเอาเนื้อสิเอาหนังใส่ได้ยังไง
เอาเนื้อเหรอ เอาเนื้อแล้วใส่แล้วใส่แล้ว
โถ่เอ้ย
เอาจุดแล้วจุดเตาแล้วจุดเตาแล้ว
จริง
อ่ะได้แล้วเนื้อไปไหนแล้วล่ะเอาเนี่ยไป
ไหน
อ่ะ ให้แล้วได้ยัง กิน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 
โหในที่สุดก็ได้เนื้อดิบมาแล้วนะครับ
กินกินกินเข้าไป เนื้อดิบอะไรที่ไหนเนื้อสุกเลย
เอาทำไมลง เนื้อสุกแล้วพี่ฝนเอา
เออกินได้
รองเท้ามาให้พี่เอกทำไมอ่ะ
รองเท้าเหรอ
ใช่ อ๋อพี่ฝนตายแล้วพี่เอกเก็บมา
ใช่
โอ
กินซะกินซะ
้ เลือดมายังไงซะ
เมื่อกี้พี่ฝนเห็นวัวอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวพี่ฝนไปหาอาหารมาเพิ่มกันแล้วกันพี่เอก
พี่ฝนจะไปล่าวัว
ใช่ใช่ ไปหาเนื้อวัวเนื้ออะไรมาให้กินก็แล้วกัน นี่ไง มีไก่ด้วยเฮ้ยนี่ไงมีแกะ เอาแกะไหมอะ
แกะนี่เราจะเอาขนมันอะได้ไหมล่ะ
แต่แบบน่าสงสารอะดูเขามองเราดิ
พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย
อ้าวปีนขึ้นไปแล้วเหรอ
เนี่ยดูดิ แบะ
ข้างบนนี่คือตรงไหนเนี่ย
แบะ ข้างบนนี้เลยบนภูเขาเนี่ยดูดิดูเขาเป็นมิตรน่าดูเลยอะ
บนภูเขาไหน
ข้างบนนี้ไง
จริงๆอะถ้าเรามีเหล็กอะเราจะตัดขนแกะได้นะพี่ฝนมีเหล็กปะ
เห็นยัง เหล็กเหรอมีก้อนดำๆเนี่ยได้ไหม
พี่เอกมีแต่ raw iron อยู่อันเดียวอะ
เนี่ยอันเนี้ยได้ไหม
พี่เอกต้องใช้2อันอะ
อันเนี้ยได้ไหมนี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นมันคือถ่านงั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปเสี่ยงขุดเอาเหล็กข้างล่างนะ
เหรอ งั้นพี่ฝนขอน้องวัวก็แล้วกันนะน้องวัวไม่งั้นเราไม่มีอาหารกินน่ะ
โอ้ยพี่เอกเห็นหมูเต็มเลยพี่ฝน
ไหนหมูเหรอ
ใช่
เออนั่นไงหมูเป็นฝูงเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเฮ้ยมันจะเย็นแล้วเดี๋ยวพี่เอกปักไฟไว้ก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนลงไปเอาน้องหมูก่อนดีกว่า
ระวังนะ
ได้ น้องหมูอุดอุด ขอโทษทีนะ น้องหมู น้องหมู
นี่พี่เอกต้องปักไฟไว้ตรงนี้ก่อน
น้องหมูขอกินหน่อย เราขอเนื้อนายหน่อยนะขอโทษ น้องหมู
นี่ปักไฟ
โอ้
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตายซะก่อนนี่ติดเอาไว้
ได้แล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วโอ้โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ นี่ปักไฟไว้
โอเคเราได้ เนื้อหมูมาแล้วเราก็จะต้องเอาเนื้อหมูไปทำอาหารนิดนึง ได้มาแล้วเอาเนื้อหมู
ปักไฟไว้เยอะ
นี่ ใส่เข้าไป อ่ะได้มาแล้วพี่เอก หิวอีกเปล่าอ่ะ
ตอนนี้เหรอความหิวแค่1แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่เอกอยู่ได้
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอกินหน่อยกันแล้วกัน งำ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 กินเรียบร้อยแล้ว
นี่ ตอนนี้พี่เอกทำประตูให้แล้วนะแล้วก็ตอนนี้เราจะต้องอยู่แบบนี้ไปก่อนนะพี่ฝนนะ
โอ้ย โอ้ย ก็พออยู่ได้นะคืนนี้น่าจะรอดแล้วล่ะ
พี่ฝนซอมบี้มันเห็นเราอะแต่มันขึ้นไม่ได้
ไหนอะ
นั่นไงมองอยู่นั่นไง
เออใช่
เฮ้ยมันขึ้นได้
เฮ้ยมันมาจริงอะทำไงอะ
เดี๋ยวพี่เอกลงไปบูล้างผลาญก่อน รอให้มันขึ้นมา <laughs> งง
เฮ้ยเบรกมี Slender ด้วยอ่ะฟากนู้นน่ะ
ไม่ ไม่เป็นไรอยู่คนละฝั่ง
มันมองพวกเราอยู่
มาดิ มาดิโธ่แน่จริงก็มาดิ
มันไม่ขึ้นมาแล้ว
มา ไม่มาไม่มาลงไปเองนะ
แถวนี้ก็ พออยู่ได้แล้วนะมันมีอาหารอุดมสมบูรณ์อ่ะพี่เอก
นี่ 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 นี่เรียบร้อย
อาหารก็มีอุดมสมบูรณ์แล้วนะนี่เราจะต้องไปที่อื่นต่ออีกเหรอ
พี่เอกว่ามันไม่รอดหรอกพี่ฝนดูดิ
จริงเหรอ
monster เยอะระดับนี้ไปอยู่กันยังไงอะ
งั้นเอาเป็นว่านั่นไงเจ้ากระดูกมาแล้วพี่ฝนเข้าบ้านก่อน <laughs> เข้าบ้านก่อนดีกว่า
เราต้องเข้าบ้านก่อน
ไม่ไหวแล้ว คืนนี้ดูท่าทางถ้าออกไปข้างนอกนะไม่ปลอดภัยแน่นอนเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้อะเราจะต้องออกไปตามหาขนแกะใช่ไหม
พรุ่งนี้เราต้องออกไปเอาขนแกะมา
ออกไปเอาขนแกะมาแล้วก็เราจะได้นอนพักบ้างอะไม่งั้นแย่แน่นอนเลยอะ
เลือดลดไปหมดเลยอะ
เอาเป็นว่าคืนนี้เราคงต้องพักผ่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วนะทุกคน ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ
โอ
บ๊ายบ้าย
บ๊ายบาย